อะไรไม่รู้
ฮัลโหลพี่เอล ฮัลโหล อยู่ไหนอะ
ใครพูดครับ
แซมวิ่งเอง
ไอ้ทักษะ
ช่างเอี่ยวอยู่ไหน
เกี่ยวอยู่บ้านก่อนอาปัดอยู่ไหนอาปัด
ใครบอกวะ ผมอยู่โอยอง
อยู่โอยาว
อะไรนะ
ไปซื้อข้าวหลามเลยไปซื้อข้าวหลาม
ไปซื้อข้าวหลามไปด้วยวะ
โอ้
โอ้ โอ้ท้องแข็ง
พอแล้ว
โอ้ตายตาย อะไรคุณมาครับฮะ
อยู่ไหน
อยู่ยอง
ไม่อยู่กับใคร
อยู่กับเสียเอ็กดันดินอยู่
โอ้ตายเจ็บ
ไม่พี่จะพาเองไปดูไอ้ ดินแถว ไอ้นั่นนะแถวเขาโคก สี่เหลี่ยม
ไปกับใคร
ก็ไปกับเซม
ไปดูดินบอก
ไปดูที่ขุดรถแมคโครนะพอดีพรุ่งนี้เราจะเอา ทีมงานเรานะจะเอาดินไปบริจาคเขาก็ไปซื้อดินที่นู่นเอา
อ๋อจะ
ได้ก็คือรถละร้อยเราก็ซื้อรถละร้อยเราก็เอารถเราเนี่ยไปมีของ
อ๋อ
ตะตุงแล้วก็ของพี่มิมแล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะเอาคันเหลืองไปแล้วก็ของพี่อีกคันหนึ่ง
อ๋ออันนี้พี่คุยกับกระตุงแล้วใช่ไหมครับ
ก็นี่แหละอยู่กับตะตุงนี่แหละก็คุยกันแล้วแต่พรุ่งนี้แมคโครมันไปทำสระ
อ๋อโอเคพี่ผม
ใช่เรา ก็จะไปดูไอ้ที่เขาขุดสระว่ามันอยู่ตรงไหนใกล้อย่างนี้นะเราก็เอารถไปอย่างเดียวเราก็ไปซื้อดินเขา
ครับ ครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกสิบรถก็1,000เนาะค่าตัก
ครับพี่
มันก็รถเราก็ คือเราทำบุญเนาะก็อย่างว่าเนี่ยก็เติมน้ำมันนิดๆหน่อยๆมันก็วิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก้
ได
พื้นที่มัน15 15
อืมอันนี้เอาไปทำบุญบอก
ใช่ใช่เอาไปทำบุญเดี๋ยวพี่จะพาไปลงพื้นที่ด้วยไปถ่ายอยู่ทางนู้นด้วย
โอเคครับพี่โอเคครับ
พอดีวันนี้พี่ไปบริจาคเขาแล้วทีนี้มันขาดคือ ดินถมคือเสาอะไรเขาไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อ๋อครับพี่
แต่ดินเขายังไม่ถมอ่ะ
นี่รถพี่มาอยู่นี่ใช่ไหม ใช่ไหม เสียงรถพี่ใช่ไหม
นี่รถพี่โบนี่แหละ
อ๋อรถพี่อยู่บ่อวะ <laughs> อ๋อโอเคพี่ให้ผมไปหาอยู่ไหนนี่
พี่จะมาที่โบหรือว่าเอ้ยมาพี่ที่โบก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปหาอยู่บ่อก็ได้
เออรถมาเก็บอยู่นี่แล้วก็ค่อยเอารถพี่ออกไป
ครับครับได้พี่ได้
โอเคโอเค
ครับครับครับเดี๋ยวผมเข้าไปหาเดี๋ยวนี้เลยพี่
เออ
ครับครับครับ
รวม
ครับครับ สวยเลยเดี๋ยวไปโรงงานก่อน
แล้วพรุ่งนี้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงโต
อย่าเพิ่งขายมั้ง
พรุ่งนี้ไปทำบุญที่ไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ เขาของ
ใช่ไหม ไปแซมวิ่งไปหาช่างเอี่ยวแล้ว มาถอยมา เดี๋ยว ตัดรถยังตัดรถเลย ตัดรถยัง เสียก็ต้องมาอีกไหม มาตัดรถแล้วครับผม พอ ฮะ ไป ตุ้มตุ้ม ตุ้มโอ้โหรถไถเราถอด จอดอย่างเท่พี่น้อง ดันดินก่อน แซก เบียดทางนี้หน่อย เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าไปไหมเดินหน้าไปไหม เฮ้ย เอา เฮ้ย โน่นฝั่งโน้นเดินหน้าไปไหม เกือบไปแล้วแซกผมเซอร์ มา โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพ่อ
ครับผมเพราะดินตอนนี้มันจะหมดแล้วน่ะถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวยายบอกไหม
รอดูก่อนเนาะตรงนี้ถ้าเต็มยังไงเดี๋ยวถ้าดินยังไม่หมดเดี๋ยว มาเทให้นะยายเนาะ การค้านี่บอก ครับ
ครับครับ ฮะ FC ลุงพลบ่เนี่ย
อะไร เออ
อีหลี
อีหลี
แต่ตั้งชื่อนี้คลิปว่า แซมวิ่งเป็น FC ลุงพล เอาไหม
เจ้าก็เกาะกระแสลุงพลกันเนาะ
เอาทำไม
เจ้าเกาะกระแสลุงพลนะ
เอาเองนั่งฟังลุงพลอยู่เนาะ แซมวิ่งบอกเป็น FC เลยอะเอาไหมเอาไหมตั้งชื่อคลิปนี้เอางี้ไหม
ฮะ
ตั้งชื่อคลิปนี้ดีไหม
ดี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 
ดีไหม
ได้
แซมวิ่งบอกอยากดังเหมือนลุงพล <laughs> นี่ก็ตามข่าว ข่าวของลุงพลอยู่นะแซมวิ่งโห กองหนึ่งมันดันอยู่10 ทีอะ <laughs> มันน่ากองหนึ่งมันน่าจะเสร็จไปแล้วนะเนี่ย นี่ นี่ไม่รู้ว่าจะกี่เที่ยวนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยงูงูงู งูงู
งูเก่า
มาแล้วพี่เด ทางเข้าก็จะลำบากนิดหน่อยครับผม มา มา ฝั่งนี้ก็แฟง ฝั่งนี้ก็ต้นกล้วย หันยกล่องเขานะ เดินหน้าไปไหม เดินหน้าไปไหม มา อย่ามา อย่ามา เริ่มเก่งแล้วนะครับพี่เดย์เนี่ย ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ซ้ายมา ซ้ายมา ตรง ตรง ว้าว ว้าว เบา เบา อุ้ย ขวา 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 ขวาเลย ขวาเลย ขวาไป ขวาไป ไปอีก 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 อีก โอ้ เย้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ FC ลุงพล บ๊ายบายครับ